สามารถกำหนดนับบุญของบุคคลผู้ทำบุญได้ นะเพราะมันมากมายเหมือน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
บุคคลปรารถนาที่จะ
เมตตาออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับวันวิสาขบูชานะครับ
นับเมล็ดทรายว่ากองนี้มีเท่านั้นเม็ดเท่านี้เม็ด
ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
นะก็สามารถที่จะ ทำได้ยาก นะแม้ทำได้ก็ทำได้ยาก
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาว
นะ
ยืนยาวทุกท่านทุกคนเด้อ
หรือแม้ปรารถนาว่าจะ
นะครับ แต่วันนี้พระไม่เยอะนะครับครูบาอาจารย์ไปฉลองศรัทธา
ตวงว่าน้ำทะเลมหาสมุทรนั้น
ในที่ต่างๆนะครับ
มี กี่ลิตร
สามสี่ที่ด้วยกันนะครับประมาณห้าสิบกว่ารูปนะครับ
ได้กี่กระบวย ได้กี่ถัง
ออกไปข้างนอกนะครับนี้
นะก็เป็นกิจที่ทำได้ยาก
เด้อนะครับ
นะบุญของบุคคลผู้ทำการบูชา
ปกติจะอยู่ด้วยกันประมาณร้อยต้นๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับนี่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยเด้อเด้อ
นะผู้
โยมสุวิทย์เถาทองเนาะ
สิ้นกิเลสผู้
เด้อนะครับนี่
ข้ามพ้นความโศกและความคร่ำครวญได้แล้ว นะผู้ละตัณหาได้แล้วผู้ นะมีความสงบระงับจากบาป นั้น
กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่
ไม่สามารถที่จะ นับ
นะครับหลายช่องนะครับ
ประมาณบุญได้
ก็เลยกล้องเยอะนะครับนี่ขอโทษขออภัยนะครับ
นะเพราะบุญเป็นสิ่งที่สำคัญต่อจิตใจเรามาเกิดเป็นมนุษย์ มีอวัยวะครบสมบูรณ์ทั้งสามสิบสองประการ นอกจากนั้นเป็นคนสวยคนงามสมส่วน
หนูน้อยนะครับนี่ <laughs>
นะเป็นผู้มีจิตใจอันดีด้วย เป็นผู้มีจิตใจ
นะครับ คุณหนูนะครับนี่
เมตตา ไปในบุญในกุศล
หลานพ่อชาลีสนามเรานะครับ
ในคุณงามความดี
นี่นะครับนี่นานแล้วนะครับไม่ได้เห็นหน้านะครับนี่
นะมีความกตัญญูกตเวทิตาก็ด้วย
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
แรงผลักดันของบุญเพราะฉะนั้นบุญจึงอยู่เบื้องหลัง ความสุขความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ นะบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นนิจในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารี
ยังครับถ่ายบาทบ่ครับ
อาราคีปลอดภัยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษา
หืม
บุญนำพาพบสุขใสแม้ชีพรับดับล่วงไป
<laughs>
บุญส่งให้สารพัดสวัสดี
นะครับ ทิดเบิ้มนะครับทิดเบิ้มขาไม้นะครับทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
นะเงินทองของมีค่า นะสิ่งที่หามาด้วย
ขาไม้ยูคานะครับ
น้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงกาย แม
<laughs> เด้อนะครับ
้โดยที่สุดอัตภาพร่างกายของเราตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้า
ทำงานทุกอย่างนะครับทิดเบิ้มนะครับนี่
ในเมื่อสิ้นลมหายใจก็ไม่สามารถที่จะนำ ติดตามไปได้ในสัมปรายภพคำว่าสัมปรายภพแปลว่าภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้า
นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่ กับเทพบุตรตัวน้อยนะครับนี่
ตั้งแต่ตายเพราะกายแตกดับ นะก็ไม่สามารถนำไปได้ มีเพียงแค่บุญและบาปเท่านั้นที่ติดสอยห้อยตาม นะดวงจิตดวงนี้ไปสู่สัมปรายภพคือภพใหม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราจึงมีเพื่อนอยู่สองประการ นะคือเพื่อนที่เป็นบัณฑิต
สาธุ
นะและก็เพื่อนที่เป็นคนพาล
คุณโยมจุฑามาศกระจิวผานะครับเนี่ย
ที่เป็นบัณฑิตคือกัลยาณมิตรของจิตก็คือบุญกุศล นะคอยช่วยเหลือ
คือบ่ใส่เสื้อขาวมากฮะ
อุปถัมภ์บำรุง
นี่ตัวนี้บ่
นะให้เราประสบพบเจอแต่สิ่งที่สวยงามสิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศ
ตัวนี้แหละเนาะ เหลือแต่กางเกงเนาะเกงบ่ใส่กางเกงขาวมาเนาะ
สิ่งที่ประเสริฐแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะครับ ไปอยู่บ่เลยตะเคียนทองนี่
นะพระองค์ก็ได้บำเพ็ญบารมีเรียกว่าบำเพ็ญบุญมา
ยอมรับแล้วนะครับไปไม่ไหวนะครับเนี่ย
ครบสมบูรณ์บุญที่พระองค์บำเพ็ญมา จึงเป็นแรงผลักดันให้ท่าน ได้เห็นเทวทูตทั้งสี่ ที่มาปรากฏคือเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บป่วย เห็นคนตายแล้วก็เห็นสมณะ พระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่ายเห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเกิดความเบื่อหน่าย ปรารถนา อยากออกอยากหนีอยากพ้น
ผู้ไทยบาท
จึงได้สละราชสมบัติมีนายกันนะ
ผู้ไทยบาททิดเบิ้มทิดเบิ้ม
เป็นเพื่อน พวกม้ากันทกะ ไปถือเพศ บรรพชา ที่ ริมแม่น้ำอโนมานาทีพระองค์ก็ได้ตัด มวยผมคือพระโมลีแล้วก็ อธิษฐานโยนขึ้นบน นภาอากาศถ้าเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้มวยผมนี้อย่าได้ตกลงสู่พื้นดิน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
ท้าวสักกะเทวราช ก็ได้นำพระอบทองคำมารองรับและก็นำไปประดิษฐาน
สองปูปูปูข้างๆกันข้างๆกัน
ที่พระเกศแก้วจุฬามณี เป็นที่กราบไหว้สักการะ จากนั้นพระองค์ก็บำเพ็ญทุกขกิริยา อยู่ถึงหกปี ในวันวิสาขปุณณมีพระองค์ก็ได้ รับ ข่าวมัทุปายาตจากนางสุชาดา พระองค์ก็
ช่างภาพพิเศษนะครับนี่
เสวยสี่สิบเก้าก้อนแล้วก็อธิษฐานลอยถาดทองคำ ถ้าเราจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
สาธุสาธุ
ขอให้ถาดทองคำนี้ได้ลวน ลอยทวนกระแสน้ำ ปรากฏเหตุน่าอัศจรรย์ ทองคำได้ลอยทวนกระแสน้ำ ขึ้น ใน ทิศเหนือ แล้วก็จมลง กระทบกับถาดทองคำของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อน
อันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อ
จากนั้นพระองค์ก็รับ ยาคาจากโสกียพราหมณ์ และก็มุ่งหน้าไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
สาธุสาธุ
ซึ่งเป็นสหชาติ ตามที่กล่าวเบื้องต้น
ญาติหลวงตานะครับรวมกันอยู่นี้นะครับนี่ท้ายๆนี่นะครับนี่
แล้วก็ประทับหันพระพิสดารคือ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บุญพิเศษวันวิสาขบูชานะครับวันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตา
หันหลัง พิงต้น เข้าหาต้นพระศรีมหาโพ
นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับออกรับบิณฑบาตนะครับ
ธิ์ พินพระพักไปยังทิศบูรพา
บุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
แล้วก็นั่งคูบัลลังก์ ที่วัชระอาส
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
คือ บนต้นพระศรีมหาโพธิ์อธิษฐานจิต ถ้าเรา ไม่ได้ตรัสรู้
<laughs> ยับมายับมายับมาเออละ
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่อยๆนั่งเด้อ
แม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือหนังแต่กระดูกหนังและกระดูก ก็ตามที่เราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ พระองค์ก็บำเพ็ญเพียร ในปฐมยาม โยมมาทางโลงขั้วไปเด้ออย่าเฝ้าร้อยเมื่อก่อนเด้ ฝนตกปฏิร้อยเมื่อบ้านเขาเด้ มาเอาบุญก้อนในการเฝ้าเมื่อเด้ ว่าเฮ็ดพอออกแล้วบ่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ไอ้ระบาดไม่ออกสิว่าเกิดมาข้าบ่ เด็กเข้าเฮ็ดออก มาลงขั้วก้อนเนื้อปีมา ทำบุญในวันวิสาขะ โอ้ยไหว
ไม่รู้ใครนะครับนี่หน้าตาคุ้นๆนะครับ
ยายไหวเป็นหลายแล้วเนาะยายไหวเนาะ <laughs> ยังเหมือนเราเรื่องของเขามาใส่บาตรโอ้สร้างเป็นเลย
วานไปรับพัดน้ำเพลินอยู่ไหม มหาโอ
ยามเมื่อก็บ่เอาหอดกับเขาฝากเมื่อไร
วานไปรับพัดน้ำเพลินอยู่ไหมนี่
<laughs> มาปวง
นะครับไม่ชีหนุ่มของวัดบ้านโกบอนะครับนี่
เมื่อนี้มีทอดต่อป้า
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สร้างสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาเอาเอา สาธุสาธุ
สมเด็จพระพุทธโคดมเด้อพระคุณหลวงตาเพิ่น
นะครับ หนุ่มแต่ว่ามีไม้เท้าทุกท่านนะครับนี่เดินไปไหนมาไหนนะครับ
ตั้งต้นโดยทำโรงครัวนี่สองแสนบาท